เอาเอาลงมือลงมือนะพาน
กินหมูไปตู้กับเบิด
สิบแปดขอไล่ร้อยห้าสิบ
ปาดโธ่บ่ได้เครื่องกระสอบได้ทุกคนนะ นี่บ่ทันได้เบิดนี่ย่างอีกนี่
ยังสายมันบ่อยู่นี่ สายมันเอาใส่กับอันนี้ที่เนาะ
กระดูกมัน พานมองเพิ่นรับหน้าที่บรรทุก นี่โหบ่ธรรมดาได้ เออ เอาสบายดีตอนเช้าทุกคน เออมื้อนี้เฮาบ่ได้ไปรัดเช้านะ มื้อนี้ทำหน้าที่เผาหิงเพราะว่าเฮาเพลีย เพลียคืนนี้ฮะแหละ เบิดคืนยังวะคืนนี้จนตีหนึ่งตีสองเพื่อสิได้ เพื่อสิได้อยู่ได้นอนนะ นี่เพลียน้ำตัวนี้แหละ มื้อนี้ทำหน้าที่เผาห่านนี่ เผาของแห้งเพราะว่า ผ่านเฮียงผ่านทองเพิ่นก็ไปรัดผ่านม่องเพิ่นก็ไปรัดเช้าแต่ว่าในผ่านตื่นสวย ผ่านม่องก็มาแล้วแหละเนาะเพิ่นก็มาน มานอัน มานกดตัวหนึงอืม ในผ่านบ่ได้ไปทางใดเผาห่านนี่แหละเฮาสิ สิย้ายทับนะพุ่นแหละเมื่อเที่ยงหน่อยเฮาพุ่นนี่ เนื้อของเฮาก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะก็เริ่มกล้ามแล้ว จะนอนก็เก็บได้ทุกคน ของเฮาคุมไผ่ใส่เด้
เชื่อตุ้มเชื่อเขาบอกเลยมาใส่เลย
นี่
เขาบอกเลยใส่อยู่บ่
อัน ตัวนี้หัน แต้มที่หนึ่งได้นี่ทุกคน แต่ในผ่านได้โตะนั่นสูตรนั่นแหละนี่ ตัวมาผ่านปลากินนะนี่แต้มที่สอง ถือว่าเฮกเติบเนาะ มาเถื่อนี่สองแต้มได้ทุกคน นี่ที่รอดตัวแต้มที่หนึ่งก็ยังเหลือแค่นี้แหละเหลือมากินเนาะ แต่ว่าส่วน ส่วนว่าแต้มที่สองนี่ก็เออถือว่า ก็ได้หลายพอสมควรอยู่เนาะเพราะว่ามันตัวใหญ่ เฮ็ดหลับสาบอยู่ เอ้าบาดนี้ มีแต่ว่าล่อทีมงานเฮามาแต่ลัดเช้านะ เฮาก็สิแต่งเครื่องแต่งของกาเกียมเนาะพุ่นแหละขึ้นทับเฮา เที่ยงหน่อยเฮาพุ่น อืมส่วนพานกุ้งเพิ่นกะ ต้มเครื่องในมันนะเตรียมเฮาสิกินเช้าแน่มื้อนี้ โอ้ใส่ชมยังล่ะนี่นายผ่าน
สมภาคออกแบบเท่านี้แหละ
แม่นบ่
อืม
เออนี่ดิส่วนนายพ่อ เออส่วนพานมองนี่ดิเพิ่นมาน
ยิ่งคิด
เออ
คิดว่าไก่
เพิ่นว่าไก่ป่า
เป็นยังปิดคิ้วเนาะ
มันอยู่กับไก่
<laughs> เอา ปิ้งตีโลกคนตีนายผ่าน โอ้ นี่คือต้มเครื่องในมันต้มปอด โอ้เฮาบ่ผักเนาะบ่อยากชุกไปได้แล้วปอดนี่
คอยพันนะคอยย่ำได้พันไง
บ่
เดี๋ยวเขาจะเอามาออกมาซอยอีกทีหนึง
คอย
เออย่ำมาแล้วมันจังไงนะ
คอยย่ำเลยวะ
อืม
จะอุ่นก่อนให้จังสิสามหมอครับ
เดี๋ยวไปคืนไปที่
อ่ะตอนนี้พานทองพานกะมาแล้วเนาะ ยังเหลือแต่พานเฮี้ยงจะได้ในพาน สภาพ
อ๋อไปก็คืออีหรอกสภาพ
พอเอาบ่
เพราะไปมันก็ พอลงไปข้าวเดียวเท่านั้นนะกับผู้ที่ มันน่ะมันตื่นเขาแคมทาง
โอ้
มันก็เขาอักมัน กับผู้ที่ ผ่านมองยิ่งกระบังนั่น มันก็ไปเลยบัดนี้
เนาะ
อืม
มาทอกบ่
มันเขาพอนำลงไปนำลงไปอีก ไปพอ อันนั้นแม่งอันนั้นกินบังไหมตัวเดียว ใหญ่อีดีบังอันนั้นแม่งอันนั้น
โทษแล้ว
โทนจอบ
อืม
ไปจอบมากะบ่เห็นมัน หมูไปเลยหมู
ว้าวศาสตร์เนาะ
ว่าสิได้แก้มือ
เป็นน้ำพันมองยิ่งไก่นี่แล้วจ้ะ
<laughs> ว่าสิได้แก้มือหรือบ่ได้แก้ซ้ำ
โอ้ น่ะเอ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่าข่อยเวียนได้เทื่อแล้วหมูตัวสองตัวนี่นี่
โอ้
แม่นนั่นแหละ
อืมบางทีมันก็ขึ้นมานี้นี่แล้วตัวนี้หมูตัวนี้
จุดจุดจุดคอยพ่อกับพ่อในหัน
ว่านนี่ก็เห็นห้อยมันก็ให้เห็น
ยังผ่านผ่านไม้เนาะกับผ่านเฮี้ยง
จะลงไปอยู่ใช้ฟานใหม่จะไปทางไหน
ยังบ่ทันได้มา แต่ว่าก็เงียบ บ่ทันได้ยินเสียงรหัสอิหยังดอกเนาะ
เนอะเราก็เคยมาอยู่อยู่ทาง
เดี๋ยวเพิ่นมาจังค่อยว่ากันทุกคน ส่วนนี้ก็คืออาหารเช้าเฮาเนาะผ่านมองเพิ่นซอย ซอยปอดตัวนี้ก็ปิ้งชั้นในนะผ่านทองเพิ่นสิก้อย
สมพุ่ง
อ่า
คัก
ปรุงคักแล้วบ่ในผ่าน
หืม
ปรุงดีแล้วบ่
ตัวนั้นแหละ
เบิ่ง อีปอดปอดมา
ยังขาผ่านไม้ก่อนเนาะ
บ่ มากมากปอดเนี่ยนะขอใช้สมองมัน
อืม
สมองกับลิ้น
เปลี่ยน บอด
อยู่นี่นี่บ่ อ่ะตอนนี้พันเฮียงเพิ่นก็มาแล้วเนาะยังเหลือแต่พันใหม่บ่ฮู้ว่าไปทางใดนะพันใหม่ก็ได้จะว่าลงทางแล้วก็บ่จักเนาะมีแต่ว่าสิรอเพิ่นแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮาสิ
ลงทางบ่จัก
จัดแจงเครื่องของเฮาแล้วเนาะ พุ่นแหละกลับขึ้นทับเฮาทับลักเฮาพุ่นเถียงนาหน่อย อ่ะบัดนี้ทีมงานเฮาก็มา พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเนาะโอ้ตัวนี้ชกเล็กบ่นี่ตัวนี้
อืม
นี่จังได คักได ชกเล็กนี่ว่าสิยอมเล็บแต่ว่าผักหอมเฮาบ่ค่อยหลายเนาะ
เออเลือดมันเอาไว้อยู่ปะ
เอาไว้อยู่มันหั่นบ่มีผักหอม
ตัวเห็นตัวแหล่แห่งคักแล้วเห็นแต่เครือเพื่อนเนื่อย
โอ้ลืมแจ่วพริกเอาแจ่วพริกไหมนะ
โชคเล็กเพิ่นว่า ใช่สมอยู่บ่โชคเล็กนี่มันจังไดเย็น
บ่ได้ใส่แล้วบ่มีอิหยังนี่
อันนี้คือคน
ขัวมาพร้อมเด้อ โอ้เค็มเว้ย บ่เห็น โอ้ถวยหน่อยโพดเนาะ
เฮากินมาหลายมื้อเลยบ่อยากปานใดกินมื้อนี้ เมื่อฮอดเที่ยงเฮาสิลาบก็หอกกินจ้ะ
โอ้มีต้นหอมใส่นี่ ปกติแล้วเอาต้นหอมน้ำในมันมาหวานเป็นเนาะ
เลี้ยงไปสองตัว
อืม
กินคือเจ้าสมภกแท้ เอาเอาลงมือลงมือนะพาน มาบัดนี้ทุกคน กินข้าวเช้านำกันนะก่อนเฮาใหญ่ทับ นี่ก็ต้มเครื่องในบักเวอก้อยบักเวอตัวนั้นขัวสมองมัน เห็ดลายเมนูอยู่มื้อนี้
เออเก็บเขาเอาน้ำส่วนใส่อีก
อืม บ่เข้มยังได้เฮา
เอาเก็บ เก็บ
อันนั้น
น้ำเอือบน้ำเอือบตก
เออต้มไว้แต่เช้าโห
เอามาใส่ก้อยก็เค็ม
แม่น เอากินกินกิน กินแต่เนื้อบักเวอเนาะ หลายวันมานี่นี่ <laughs> เลี่ยนติดเลย เอาไปหอดเที่ยงไปเลยเฮาจังว่าสิเปลี่ยนอาหารแหน่ กินลาบกระหอกในพานใหม่เพิ่นได้มาเมื่อเช้านี่ เมือง สิลองก้อยอัน ผ่านทองเห็ดนี่มันเป็นจังได คักอยู่บ่ เนี่ย
นึกออกก็บ่ออก
อืม ฮึ พักกินกับลาบกัน
มันมีปลาแดก
อือคักเด้อ
มีปลาแดกคักเหรอ เนาะที่ผม เอา เรื่อง ตีเขาตีเขาอองหับเขา
เจอตอนใหญ่ๆหัวแหงอยู่ไว้เด้
เมื่อพวงบะเนี่ย
นั่นนั่งกับท่านเนาะ
ตัวนี้เป็นกวาง
แน่บานนี้แพ้โคตรแล้วบานนี้ <laughs> ยังเหลือเบิดนะนับแต่ต้มนับแต่ก้อยนี่เหลือเบิดเลย แพ้โคตรแล้ว เตรียมเครื่องเตรียมของนะบานนี้
อืม
ไป ของแห้งของยางเฮา
ยังมานี่
กระเพาะกระเพาะกระเพาะ
พุ่งไหมพุ่งพุ่งพุ่งกระเพาะมันบ่ฮะคือจังตบเลยบ่แม่นบ่
โมแมน
ยัง
ปอด
โอ้ปีกกระเหาะไผละปีกจะไฟมาหี
ผ่านหม้อนะ
ไฟมามาหี
นี่แหละจะไฟเอาออกมาได้นี่
อะไรเอาปีกตับกันยัง
ยังหลาย
ยังแล้วมากินอยู่เที่ยงเฮาผู้
โอ้ยบาดนี่
นอนกินจักสามเดือนนี่ก็ยังบ่เบิด
โอ้
บ่ต้องเมื่อ
เอา อึบ
ปอทุกแบกแบกสิเด้อพันเฮียง
ปิ้งไก่หน้าโป่งพี่น้อง
ผ่านใหม่ ใส่ใส่มัน
ตรงอย่างเลย
ยังคันในมังพอประไดเนาะ
ใส่มันต่างหากบ่นี่
เมื่อเฮาจะเอาขึ้นห่านตัวนั้นบาดนี้
ทุกอย่างใส่ต่างหากบ่
อืมมันสิผ่าตัวนั้นเรา
เอาขึ้นเทิงห่านโลด
เออแม่นแล้ว
โอ้เห็ดทำงานนี่
เอาเอาเอา ตัวนี้ เอาลงในพาน
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งนะ
<coughs> โอ้ของพิเศษจ้ะเนาะ
มาให้เบิ่งนะ พูดพิเศษนะ
เอามาให้พัน
เมื่อพันม่วงนี่จะต้องอยู่มุม
ส่วนนี้คือกระดูกมันนะ ที่
ยังหมด
กระดูกมัน พานมองเพิ่นรับหน้าที่บรรทุก โหบ่ธรรมดาได้
งานบรรทุก
เออ
ฟาดหม้อเลย
ถุงปุ๋ยโห เออ นี่แต่กระดูกมันในถุงตัวนี้
คือมีแต่ชีนโดยเฉพาะ
เก็บคืออันนี้ เอาขึ้นมาเอาขึ้นไว้เด้อมาพอได้ใช้อีก เตรียมพร้อมแล้วบัดนี้ จะได้เตรียมพร้อมแล้วบ่
เตรียมพร้อมนะพันใหญ่เอ้ย
เออไปไปไปบัดนี้
เต็มที่เฮาบานนี้ไปเดินทางต่อ
เออ
เดี๋ยวกลับเที่ยงนาหน่อยเฮาพุ่นเด้
เออบอลสิมานอีก
เออบอนบอนเฮาสิไปบ้านนาอีกนี่ไป
อืมไป
ไปไปไป เออ
เอาก็สิเบิดแล้วแหละเครื่องของเฮาไป
เสือทหารไผนี่ได้เนื้ออะไรลืมเสือ
เอาเมื่อปลาก้อนบัดนี้อายะทำพลังเอ้ย พุ่นละมุ่งหน้าเมื่อทับเฮาพูน เออเมื่อโศกเมื่อมานอยู่ทางหน้าพุ่นแล้วบัดนี้ โอ้ย แม่พันมอง ทับง่ายๆได้ในระยะประชิดได้นี่สัตว์ใหญ่นี่ เออ โอ้เลือกแล้วนะนี่เอาเป่าได้ คุ้ยของชาวบ้านเพิ่นเอามาปล่อยไว้นะ มันอยู่ควบแรงควบพ้นได้ทุกคน บ่ได้ลงเมื่อเนาะเป็นไว้แต่ว่าเจ้าของเขามาอยากเอาเมื่อขำเมื่อคายเขาเอาลงเมื่อเนาะ นี่แต่ว่าเขาบ่ได้เอาลงมาทง ที่จริงขัวก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่โค้งไปขามนะเพราะว่าขี้ข้านย่าง โค้งไปเนาะน้ำมันก็บ่ บ่หลายปานใดนะเพราะยังขามได้ อือ มาไก่เทียงเฮาเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีไผนำมาพักอยู่ในเทียงเฮานี่ ช่วง ช่วงสิบ่มีคนดอกเนาะในเทียงมีแต่บักกะโลงงัวกะโลงควายมาลงโปงเปงแถวนี่ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ มันกัดบักมี่บักม่วงเบิดแหละนี่ เฮ้อ โอ้เบิ่งติเฮ้ย มันมาม่างห่านเฮาเฮ้ย โห มาเรียกเกลือในหีงนี่แหละนี่ นี่งัวอะไรเห็ดนี่ มีแต่ห้อยงัว ฮะ หอนห่างหอนเที่ยงเลยทุกคน หลังจากที่เฮามาหอนห่างหอนเที่ยงแล้วก็เฮาเอาเนื้อเฮาขึ้นพึ่งไว้นะเพราะว่ามัน มันชุ่มอืม เอาขึ้นห่านไว้
มันยังไม่ทันแหงสำเร็จ
ดังไผ่ใส่
จื้อได้ตองเฮาแล้วเหาะ
โอ้ยเรื่องเป็นคือสีทองนี่ กำลังงามเลย กระดูกกระเดี่ยวก็เอาขึ้นปกเทิงนี่แหละ
เรียนกัน
เห็นมา
เอา
โอ้โอ้โอ้
ตัวนี้ตีนหมูหน่อยตัวนี้
แต่ว่าผสมโตผสมตีนเนาะตีนน้อยๆตัวใหญ่ มันได้ผ่าน ใหญ่อามามือทั้งนี้ตีนบางใหญ่ตัวน้อย
เอากระโหลกมันลงก่อน
ตัวนี้เก็บออกแล้วแหละ
เอา
นี่แหละข้างไว้เทิงนี่แหละ เอาแต่ชิ้นส่วนใหญ่ๆมันหันลงหลุม นางมันเอาขึ้นเทิงเบิดนางมัน
แล้วเออ นี่ก็ได้ ใส่มันดิใส่พาดไว้ก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่อายความชื่นออก
เอาไปพุ่นเบิด
บอกก็บ่เอามาเบิดดอกเบิ่งแล้วแหละตามสภาพมัน
ยังสิเอาใส่มันได้ใส่
คอยว่าพันใหญ่ใช่มันนี่เอาออกมาใช่นี่
เออได้เอา
อันใจโล่งเลยนะหนุ่ม
เอาบาทนี่ เฮาคืนห่านไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่
เฮ้ย
ประมาณนี้แหละเนื้อมัน
กล่องเฮากล่อง
ใส่เดียวอันนั้น
เนื้อหมูสองโตนะ
เครื่องนี้มาฝาด
ที่จริงมันก็สิได้หลายกว่านี้แหละถ้าว่ามาเฮาบ่กินนะ นี่พี่มารวมกัน
อืมคือสตาร์ทมาฝาดที่นี่เอาฝาดที่นี่ก็ได้
งามคักเนาะว่ะ
แม่นแล้วพี่ปาดหอดพี่
แห้งกำลังดีอยู่แต่ว่าเฮาเอาข้าวทุ่งข้าวหยังมันสิหมูเออมันสิซื่น
เอาฝาดได้หน่อย
เบิ่งเด้อคอยสิเขาคอยคอยเขาเบิ่งอยู่นะว่า หมูโซโร
หายาป่วยยากไหล
โอ้จะมันกินหยังกระหอกนี่
ก็ได้ฝาดแล้วเนาะ เดี๋ยวหนังกินน้ำได้ นี่คือยางกับยางเลย
โอ้
ในกระเป๋าเนี่ยไว้นี่
อ่ะได้ที่แล้วบัดนี้
ไอ้นี่ที่บ้านเนี่ยขาเนี่ยใส่มันเนี่ย
อ๋อ
เอาสวดผัก
กบตัวหวานนี่กบปน
บ่นะว่าตอนตอนน่ะเจ้าบ่ทันเอามา
หอกยังอ่อนอยู่
แม่น ลูกมันปีกาย
สีหมูก็มีอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเฮาบ่อยาก บังเอิญว่าผ่านใหม่เพิ่นได้ก็หอกแล้วก็สิกินตัวนี้ กินแต่สีหมูหลาย สามสี่ วันมานี่กินแต่สีหมู เปลี่ยนอาหารเนี่ย สิพักให้อัน ไอเลี้ยงไม้เฮาดอก ว่าในพานเองนี่ก็บ่ค่อยได้ เฮ็ดกินพอปานใดเนาะ มีแต่ว่าเฮ็ดไว้ให้หมู่คือแนวนี่ก็ให้หมู่ปรุงแต่ง ย้านบ่ถูกปากหมู่นะ อืม อ่านี่ อ่ะบัดนี้ มอบหน้าที่ให้ไอเลี้ยงเฮาบัดนี้
จะใส่ปลาแดกมัน
อืม
เออพอดี
มามาบาดนี้ เรียบร้อยแล้วลาบกระหอกนี่ มาทุกคน กินลาบกระหอกน้ำกันมือนี่ มามา กินลาบกระหอกต้นเที่ยงนะ มามาเข้ามาเข้ามาใส่อะไรพันหม้อ
ปอนในติ
โอ้ เนี่ยจะค่อยเสียกันเนี่ยเปาะอยู่
ใครที่มันเสียที่มันบาน
อืม
บ้า เอาซะ
มันก็ต้ม <laughs> ต้มเลือกกินของเสานี่แหละพูด
ยังมันมามัน
มามา มาแปรพุ่งนั่นแหละ
คือเก่า
ก็คือเก่า โห มันต้นมะกอหั่นกะ เออ เนี่ยหมักมันครับ แต่อย่าให้มันเห็นได้ล่ะ หลี ซุ่มตกอยู่ขี้ดินหาอยู่ขี้ดินงกอย่างงี้
ดูดินกับเขากิน
ก็หอกดิน
อืม
นมเนาะ ตับตับเอาตับเอา
จะตุ่มเนาะ
อ่ะพอแล้วนะครับ
อยู่ตรงยินตัว
อ่ะหลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็นายพันเองก็ขอตัวพักผ่อนเนาะ อ่ะแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นายพันเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะอ่ะขอขอบใจ